ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับก็เป็นทางด้านของสเต็ปนะครับโอ้โหเรียกกันว่าทุ่มท่วมเลยครับจัดให้สี่คู่นะครับ เอฟ ซี ขอมาวันนี้ขอสเต็ปเข้าหน่อยนะครับเงินจะไม่มีแล้วเหลาร้อยหลาก็จัดให้สี่ตัวเน้นๆนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานกับเจนัวนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้รองที่เจนัวไว้ที่ราคาลูกครึ่งควบสองเลยนะครับ สุดท้ายก็เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งโดยที่อินเตอร์เนี่ยได้ลูกสองจากจุดโทษนะครับเจนัวครับฮึดสู้ครับตามตีไข่แตกได้ก็ถือว่าต้องขอบคุณเจนัวแหละครับงานนี้คู่สองครับโอซาซูน่ากับอาราเบสนะครับก็เป็นทางด้านของโอซาซูน่านะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ให้ต่อที่โอซาซูน่าราคาปปน้ำ ที่เกือบเต็มนะครับก็จังหนับกันไปอีกสองคู่ที่เหลือครับเป็นทางด้านของโรมาเนียซูเปอร์ลีกเซฟซี่ครับเจอกับทางด้านของวอลุนทารี่นะครับเซฟซี่ก็สามารถเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ตามคาดหมายนะครับฟอร์มดีเหลือเกินนะครับสำหรับเซฟซี่วันนี้นะครับ คู่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของทีมหัวตารางอย่างเอลเช่ครับเจอทีมท้ายตารางอย่างอังคอคอนคู่นี้เอลเช่ก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับให้ต่อที่เม็ดเต็มน้ำเต็มนะครับ บินนี้ครับทุ่มๆครับสี่คู่สเต็ปสี่แตกนะครับจังหนับกันไปแบบเต็มๆนะครับแต่ทางด้านของ วี ไอ พี เนี่ยก็ต้องยอมกันไปนะครับ ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเรียกกันว่ายอมตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับสิบนาทีก็ สองสาม เม็ดแล้วนะครับกับอาร์เซนอลวันนี้มาตามกันต่อครับเดี๋ยวจัดให้อีกครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด วี ไอ พี ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด วี ไอ พี หนึ่งคู่นะครับแล้วก็สเต็ปหนึ่งชุดสามตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับจังหนับวันนี้มีมาฝากกันสี่คู่นะครับเป็นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองนะครับแล้วก็ทางด้านของลีกแชมเปี้ยนชิพอีกสองคู่นะครับสี่คู่วันนี้คู่แรกเนี่ยเตะกันตีสามตรงบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลาซิโอครับนัดแรกเนี่ยลาซิโอชนะได้ในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของเรอัล โซเซียดาดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของปารีส แซงต์แชร์กแมงคู่นี้เนี่ย ก็เป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างปารีสครับได้เปรียบมาตั้งแต่นัดแรกครับถึงสองประตูต่อศูนย์ครับ ลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับตีสองสี่สิบห้าแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมท้ายตารางอย่างสโต๊คซิตี้ครับทั้งหมดสี่คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับบาเยิร์น มิวนิกวันนี้ครับจำเป็นต้องชนะเท่านั้นนะครับเจอกับลาซิโอ คู่นี้นัดล่าสุดลาซิโอเฉือนชนะมาในบ้านครับหนึ่งประตูต่อศูนย์บาเยิร์นโดนใบแดงโดนแบนไปหนึ่งคนนะครับนัดนี้ ก่อนหน้านั้นครับเคยเจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นทางด้านของบาเยิร์นครับชนะได้ทั้งไปและกลับ สองหนึ่ง สี่หนึ่ง ผลงานนะครับบาเยิร์นมิวนิกช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดไปเยือนไฟบวกทำได้แค่เสมอเท่านั้นนะครับก่อนหน้านั้นเฉือนชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกได้ในบ้านครับสองประตูต่อหนึ่งเกมเยือนเนี่ยแพ้รวดสามนัดติดแล้วนะครับรวมทุกรายการแพ้โบคุม สามสอง แพ้ลาซิโอแพ้เลเวอร์ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ ที่ชนะเนี่ยชนะในบ้านครับสองนัดล่าสุดชนะในบ้านทั้งสองนัดเลยยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกครับในบ้านนะครับ แฮนดิแคปเปิดมาหกนัดบาเยิร์นทำเงินได้แค่นัดเดียวครับแพ้ถึงห้านัดครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำหนึ่งทางด้านของลาซิโอครับหลังจากที่ชนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับกลับมาเตะในลีกเนี่ยสี่นัดหลังแพ้ถึงสามนัดครับนัดล่าสุดแพ้ เอ ซี มิลานในบ้านเนี่ยสามอ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็โดนใบแดงไปถึงสามใบครับก่อนหน้านั้นไปเยือนฟิออร์แพ้ สองหนึ่ง ไปเยือนโตริโนชนะได้นะครับ สองศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับโบโลญญาในบ้านเนี่ยสองประตูต่อหนึ่ง หกนัดหลัง ชนะสามแพ้สามนะครับแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามแพ้ไปสามครับทางด้านของ ตัวผู้เล่นวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านนะครับยังไม่มีกานาบี้ครับแล้วก็คูมองนะครับเกมในแดนกลางเนี่ยขาดซาเน่ครับถือว่าความเร็วหายนะครับไม่ว่าจะเป็นกานาบี้คูมองนะครับรวมถึงทางด้านของซาเน่นะครับกองหลังยังไม่มีอูเปอูปาเมกาโน่นะครับแล้วก็ทางด้านของ บูนาซานะครับก็น่าจะได้เดลิกเกเลโลไดเออร์แล้วก็คิมมิชนะครับคิมมินแจเป็นกองอ่าเป็นสำรองนะครับวันนี้ ทางด้านของกองกลางก็มีทางด้านของมูซิล่าครับ แล้วก็ได้โทมัสมุลเลอร์ครับมาคุมจังหวะในแดนกลางนะครับวันนี้เกมรุกก็มีทางด้านของ มาติโทนะครับเป็นหน้าต่ำแล้วก็ใช้เฮลิเคนเป็นหน้าเป้านะครับวันนี้ก็ถือว่าแผนค่อนข้างที่จะใช้ในการทำเกมรุกเยอะพอสมควรนะครับทางด้านของลาซิโอครับไม่มีพาทริกนะครับที่เป็นกองหลังตัวหลักนะครับ ที่เหลืออยู่กันครบครับลาซิโอครับน่าสนใจทีเดียวนะครับในค่ำคืนนี้เสมอเข้ารอบครับสำหรับทางด้านของลาซิโอคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเปิดต่อมาลูกครึ่งถ้วนๆเลยครับน้ำขาวถ้วนด้วยนะครับสกอร์สูงสามเม็ดเต็มน้ำลบสิบคู่นี้บังคับให้มีสกอร์นะครับ ก็ถือว่าสกอร์สูงก็น่าจองไว้ทีเดียวที่สองครึ่งควบสามน้ำบวกสิบราคา รองของลาของบาเยิร์นนะครับขยับขึ้นนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองคู่นี้ยังมองว่า ถึงแม้ว่าช่วงหลังบาเยิร์นจะไม่ค่อยดีครับแต่นัดนี้มันบังคับให้ชนะนะครับแล้วก็ชนะมากกว่าสองลูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับราคาลูกครึ่งครับน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับเรอัล โซเซียดาดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับนัดแรกเจอกันก็เป็นทางด้านของปารีสครับชนะไปได้ในบ้านเนี่ย สองศูนย์ นะครับถ้วนๆเลยผลงานครับของเรอัล โซเซียดาดช่วงหลังไม่ดีครับแล้วก็เตะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในบอลถ้วยมาด้วยนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเซบีย่าแพ้ไป สาม สอง ในบอลถ้วยเนี่ยเตะหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกับมายอร์กาแล้วก็แพ้จุดโทษไปนะครับไม่รู้ว่าร่างกายจะฟื้นตัวหรือไม่สำหรับเรอัล โซเซียดาดนะครับวันนี้ก็เป็นเกมหนักอีกหนึ่งเกมก่อนหน้านั้นในบ้านเนี่ยก็แพ้ให้กับบียาริลไป หนึ่งสาม ครับ ไปเยือนมายอร์กาชนะได้หนึ่งนัดนะครับในหกนัดที่ลงสนามนะครับ ชนะได้สองประตูต่อหนึ่ง หกนัดหลังเนี่ยชนะนัดเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปสี่นัดเลยครับเสมอไปหนึ่งนัดก็คือบอลถ้วยนะครับ หกนัดหลังทำเงินได้แค่นัดเดียวครับแพ้ไปถึงห้านัดสกอร์สูงสามสกอร์ต่ำสามครับทางด้านของปารีส แซงต์ แชร์กแมงบ้างนะครับเหมือนจะสะดุดมานะครับสองนัดล่าสุดเนี่ยเสมอทั้งสองนัดเลยนะครับนัดล่าสุดไปเยือนโมนาโกทำประตูไม่ได้นะครับเสมอกันไปแบบจืดชืดครับ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับแรนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ที่เหลือเนี่ยชนะรัวๆมาสี่นัดติดครับชนะน้องชนะเรอัล โซเซียดาดชนะลิวแล้วก็ชนะแบลสนะครับ ยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกช่วงนี้เกมรุกหายไปสองเกมแล้วนะครับนัดนี้จะหายอีกหรือไม่นะครับหกนัดหลังปารีสชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใครครับแฮนดี้แคปเปิดมาหกนัดทำเงินสองแพ้สี่สกอร์สูงสองสกอร์ต่ำถึงสี่นัดนะครับผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเรอัล โซเซียดาดเจ้าบ้านนะครับ ยังไม่มีทางด้านของบาโลนิเซียนะครับกองหลังที่เจ็บไปเนี่ยตัวหลักสามคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอลันตอนโดนะครับเมลุสรวมถึงทางด้านของโอลิโดโอโซล่านะครับที่เจ็บไปนะครับหลังตัวหลักสามตัวเจ็บน่าสนใจทีเดียวสำหรับเรอัล โซเซียดาดวันนี้จะมีเกมรับที่ดีหรือไม่นะครับทางด้านของปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับก็กองหลังเจ็บไปอย่างคิมเพมเบ้นะครับยังเจ็บอยู่ที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับนำโดยเอ็มบัปเป้นะครับ บากอล่ารวมถึงทางด้านของเดมเบเล่ครับเกมรุกในสามตัวหน้า เกมแดนกลางวิตินยาครับเอมิลี่รวมถึงทางด้านของอูกาเต้ครับยังอยู่กันครบนะครับราคาแฮนดิแคปเปิดมาเข้าข้างเรอัล โซเซียดาดพอสมควรนะครับอยู่ที่ราคาเสมอด้วยนะครับหลังจากที่เปิดมาเนี่ยเป็นปารีสราคาเสมอนะครับแล้วก็พลิกกลับฝั่งมาที่เรอัล โซเซียดาดเป็นราคาเสมอแล้วก็เปิดทะลุไปราคาปปน้ำล้นด้วยนะครับ สกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับน้ำลบสิบนะครับคู่นี้สูงต่ำเนี่ยออกได้สามหน้าใครเปิดก่อนนะครับก็ถือว่ามันทีเดียวถ้าเป็นเรอัล โซเซียดาดเปิดก่อนเนี่ยก็ยังถือว่ายังพอประทังครับในสกอร์ต่ำนะครับแต่ถ้าปารีสเปิดก่อนในสกอร์ หนึ่งศูนย์ เนี่ยเรอัล โซเซียดาดทำเกมบุกเข้าใส่แน่นอนแล้วก็เกมก็น่าจะเปิดเยอะมากขึ้นนะครับแต่คู่นี้ยังมองว่าครับ มาตรฐานทีมของปารีสน่าจะดีกว่าครับไม่น่าจะมาซ้ำรอยในปีที่มาเจอบาร์ซ่าแล้วก็ตกรอบนะครับชนะมาก่อนถึง สามศูนย์ นะครับแล้วก็มาแพ้ให้กับปารีส ห้า ห้าสอง นะครับ โอ้โหเรียกกันว่า ถล่มทลายเลยนะครับ ปีนั้นจะล้างอาถรรพ์ได้หรือไม่นะครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังเชื่อว่าวันนี้ปารีสไม่แพ้ครับให้รองที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับราคาเสมอครับในคู่นี้ครับต่อกันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับหัวตารางเจอกับกลางตารางซันเดอร์แลนด์ครับแมวดำวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้เจอกันมาสองนัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นทางด้านของเลสเตอร์ครับชนะได้ในบ้าน หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ บ้านของซันเดอร์แลนด์นัดล่าสุดซันเดอร์แลนด์ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับสิบนัดหลังเจอกันซันเดอร์แลนด์ชนะไปสามครับเสมอสองเลสเตอร์ชนะไปห้านัดแฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดซันเดอร์แลนด์ทำเงินสี่ครับเจ้าสอง เลสเตอร์ชนะสี่นัดยังเท่าตัวกันอยู่ในสิบนัดหลังในการเปิดแฮนดิแคปนะครับสกอร์สูงสามสกอร์ต่ำเจ็ดคู่นี้ไม่ค่อยมีประตูกันเท่าไหร่นะครับ มาดูผลงานกันบ้างครับซันเดอร์แลนด์สี่นัดหลังแพ้รวดนะครับแพ้นอริช หนึ่งศูนย์ ในบ้านล่าสุดก็แพ้ให้กับสวอนซีไป สองหนึ่ง นะครับไปเยือนเบอร์มิงแฮมเยือน ฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยแพ้ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ที่ชนะล่าสุดก็คือชนะพลีมัธในบ้านครับสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับมิดเดิลสโบรครับหกนัดหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ครับแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสองนัดเท่านั้นเองนะครับแพ้ไปถึงสี่นัดครับทางด้านของเลสเตอร์บ้างครับนัดล่าสุดก็ยังสะดุดอยู่นะครับในลีกสามนัดล่าสุดแพ้รวด นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ควีนส์ปาร์คไป สองหนึ่ง นะครับในบ้านเลยนะครับหลังจากที่เอาชนะบอร์นมัธใน เอฟ เอ คัพนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับโอ้โหเรียกกันว่าในลีกครับเริ่มจะน่าเป็นห่วงแล้วนะครับสำหรับจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์แล้วก็แต้มเนี่ยขยับห่างเหลือน้อยลงแล้วนะครับสามนัดหายไปเก้าคะแนนนะครับ ไปเยือนล่าสุดก็ไปเยือนลีดนะครับแพ้ไป สามหนึ่ง ในลีกแชมเปี้ยนชิพในบ้านแพ้มิดเดิลสโบสองหนึ่งครับที่เหลือเนี่ยชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะวัตฟอร์ดนะครับหกนัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามครับแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามแพ้สามสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำสองนะครับผู้เล่นวันนี้อยู่กันครบเหมือนกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเต็มเลยนะครับราคารองครึ่งลูกอยู่ที่น้ำขาวสกอร์สูงสองลูกครึ่งน้ำขาวเช่นกันคู่นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของเลสเตอร์ครับบุกเข้าใส่ซันเดอร์แลนด์รอรับรอโต้อยู่นะครับคู่นี้แฮนดิแคปมองว่าทางด้านของเลสเตอร์มันจำเป็นต้องมีสามแต้มครับไม่งั้นโดนที่สองอย่างอิปสวิชรวมถึงลีดเนี่ยขยับคะแนนเข้าใกล้มาแล้วนะครับลุ้นสามแต้มกับเลสเตอร์ครับให้ต่อที่เลสเตอร์ซิตี้ครับราคาครึ่งควบลูกน้ำเต็มหรือครึ่งลูกน้ำขาวครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดกับสโต๊คซิตี้ครับหัวตารางเจอท้ายตารางเลยนะครับสโต๊กเนี่ยมีลุ้นหนีตกชั้นได้นะครับ ในช่วงท้ายของฤดูกาลแบบนี้ครับคู่นี้เจอกันมาสองนัดล่าสุดบ้านใครบ้านมันนะครับนัดล่าสุดเล่นบ้านสโต๊กสโต๊กชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นลีดยูไนเต็ดถล่มสโต๊คซิตี้นะครับไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ลีดเล่นในบ้านนะครับสิบนัดหลังเจอกันลีดชนะสี่เสมอสองครับทางด้านของสโต๊กก็ชนะได้สี่นัดเช่นกันแฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดครับลีดทำเงินสี่สโต๊กทำเงินไปหกครับ สกอร์สูง เจ็ด สกอร์ต่ำสาม คู่นี้มีประตูกันมันแน่นอนครับ ผลงานของลีดยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเสมอไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จบไม่ลงครับฮัดเดอร์ฟิลด์เหลือแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับ เอฟ เอ คัพก็ตกรอบครับไปเยือนเชลซีแพ้ไป สามสอง ก็ถือว่าสู้ได้สูสีนะครับ ชนะเลสเตอร์ในบ้านนะครับ ถือว่าได้แต้มสำคัญมาเลยนะครับชนะเลสเตอร์ไป สามหนึ่ง ชนะพลีมัธชนะสวอนซีชนะลอตเตอร์แฮมครับ แต่มาสะดุดนัดล่าสุดเท่านั้นเองครับสำหรับลีดยูไนเต็ดแต่ก็ยังมีประตูทุกนัดในลีกนะครับ หก นัดหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับแฮนดิแคปเปิดมา ห้า นัดทำเงิน ห้า เลยอ่าเปิดมา หก นัดนะครับทำเงินไป ห้า นัด แพ้ไป หนึ่ง นัด สกอร์สูง สี่ สกอร์ต่ำสอง มาดูทางด้านของ สโต๊ค ซิตี้ บ้างนะครับ มีแพ้สลับชนะครับแต่ในบ้านเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนัดล่าสุดชนะมิดเดิลสโบรไป สองศูนย์ เกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนคาร์ดิฟครับแพ้ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้ให้กับโคเวนทรีในบ้าน หนึ่งศูนย์ นะครับที่ชนะก็ชนะทางด้านของ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป หนึ่งศูนย์ ในบ้าน หก นัดหลังชนะ สอง ครับแพ้ สี่ แฮนดิแคปเปิดมา หก นัดทำเงิน สอง แพ้ไป สี่ ครับ สกอร์สูง สาม สกอร์ต่ำสามนะครับตารางคะแนนคู่นี้ทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับอยู่อันดับ สาม มี เจ็ดสิบสาม คะแนนตามหลังเลสเตอร์ ห้า คะแนนตามหลังอิสอิปสวิชสอง คะแนนเท่านั้นครับ หัวตารางมาเดือดท้ายฤดูกาลนะครับมันแน่นอนครับสำหรับลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับทางด้านของ สโต๊ค ซิตี้ ครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง นะครับยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่มี สามสิบแปด คะแนน ทีมที่มี สามสิบแปด คะแนนเท่ากันเนี่ยมี Queen's Park Rangers ครับเบอร์มิงแฮม ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็ทางด้านของ สโต๊ค ซิตี้ นะครับใครขยับคะแนนได้นะครับทะลุไปไกลเลยนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดต่อมาที่ลูกครึ่งครับน้ำเต็มราคารองอยู่ที่ลูกควบน้ำขาวสกอร์สูงสามลูกเต็มครับน้ำลบสิบคู่นี้ก็ยังมองว่าลีดยูไนเต็ดถือว่าได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านแต่อาจจะเหนียวหน่อยครับสโต๊กวันนี้จำเป็นต้องใช้แต้มให้หนีโซนตกชั้นเลยครับคู่นี้ก็เลยมองว่าทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับช่วงนี้ฟอร์มดีนะครับยิงเยอะด้วยเพราะฉะนั้นให้ต่อที่ยูงทองลีดยูไนเต็ดครับราคาลูกครึ่งหรือลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวๆครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้สี่คู่นะครับมันๆกันแบบนี้กับเราครับเหลาร้อยหลาไปสรุปกันอีกทีครับคู่แรกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนัดที่สองบาเยิร์น มิวนิกเจอกับลาซิโอนัดแรกเสือใต้ไปพลาดท่ามานัดนี้ต้องเอาคืนครับแล้วก็จำเป็นต้องชนะให้มากกว่าสองลูกด้วยนะครับในบ้านแบบนี้มีลุ้นครับที่จะได้เม็ดที่สองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่บาเยิร์น มิวนิกครับราคาลูกครึ่งครับคู่สองครับเรอัล โซเซียดาดกับปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าปารีสเหนือกว่าครับเรอัล โซเซียดาดกองหลังเจ็บเพียบเลยนะครับวันนี้ใครจะมาวิ่งตามทางด้านของเอ็มบัปเป้ทันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าให้ต่อที่ปารีส แซงต์แชร์กแมงครับ แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับซันเดอร์แลนด์กับเลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ช่วงหลังฟอร์มตกนะครับสามนัดหลังในลีกเนี่ยแพ้รวด ถือว่าเดี๋ยวไส้พอสมควรนะครับ ทีมอันดับสองอันดับสามอย่างลีดเนี่ยไล่ขึ้นมาห่างกันแค่สามคะแนนห้าคะแนนเท่านั้นวันนี้จำเป็นต้องมีสามแต้มครับเพื่อที่จะฉีกหนีเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เลสเตอร์ซิตี้ครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับอีกหนึ่งคู่ครับคู่สุดท้ายครับลีดยูไนเต็ดกับสโต๊คซิตี้ครับลีดอยู่อันดับสามนะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าเลสเตอร์พลาดท่าไปสามนัดเนี่ย มีความหวังเลยนะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดแล้วก็ฟอร์มช่วงนี้ฟอร์มดีมากนะครับเจอกับทีมท้ายตารางอย่างสโต๊กเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าสโต๊กเนี่ยจำเป็นต้องมีแต้มนะครับเพื่อที่จะหนีโซนตกชั้นแต่ก็ยังเชื่อว่าลีดยูไนเต็ดในบ้านครับวันนี้น่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากครับให้ต่อที่ลีดยูไนเต็ดครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับจัดไปครับครบจบเรียบร้อยขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของเราเหลาร้อยหลาสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากรับทีเด็ดรวมถึงสเต็ปนะครับก็สามารถแอดไลน์ทักทายมารับกันได้ที่ ไลน์แอดของเราครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ